Haval Jolion รุ่นที่หลายคนรอคอยตัวถังใหญ่พอสมควร H หก ก็จะเป็นพี่ใหญ่ นี่ก็คือแบบน้องเล็ก Daytime Running Light ของเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยนี่เลย ก็เรียกว่า Star Matrix ตัวล้อเนี่ยค่อนข้างว้าว ดูกระทัดรัด diffuser ด้านท้าย ใช้ได้ว่ะเสียงประตู เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เสียงดีว่ะ แล้วคุณดูภายใน เอาเรื่อง
จอกลางไม่มีกล่องนะ เป็นรอยตัวแบบนี้นะ
เรื่องงาน texture ดิ
ขาวมันทำให้ดูโปร่งดำง่ายแน่ๆ
legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ารายละเอียดภายนอกภายในการประกอบความแน่นหนาวัสดุต่างๆ เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกัน เฮ้ย โอ้โห คันจริงสวยเหมือนกันนะเนี่ย ตัวถังก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะรวมไปถึงเรื่องดีไซน์ผมว่าไม่ขี้เหร่ นะครับ และด้านหน้าผมนี่คือ Haval Jolion นี่รุ่นที่หลายคนรอคอยกันมาตอนนี้เราอยู่ที่คันจริงกันแล้ว ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้นะผมอยู่ที่งานรีวิวนะจะเรียกว่าเป็น sneak preview ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะยังเจาะลึกมาก ๆ ไม่ได้นะ เรามีระยะเวลาจำกัด เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรอบคัน All New Haval Jolion นะครับเขาเรียกว่าเป็น Hybrid SUV บอกเลยคุณผู้ชมว่าตอนนี้ที่มารีวิวนะฮะ ราคาเราก็ยังไม่ทราบ แต่ผมคาดการณ์เองนะว่าราคาเนี่ยตัวท็อปเนี่ยน่าจะแตะไม่ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เพราะว่าถ้าเกิดแตะถึงเนี่ยนะฮะมันจะไปขี่ตัว H หก ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ความน่าสนใจของรุ่นนี้บอกเลยว่ามีหลากหลายอย่างทั้งเรื่องของ Dimension นะครับ Haval Jolion เนี่ยนะฮะคู่แข่งก็คือใครบ้าง คันแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ All New Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Nissan Kicks แล้วก็ Toyota Corolla Cross นะผมบอกว่ากลุ่มเนี่ยหลังจากคันนี้เปิดตัวเปิดราคา ผมบอกเลยว่าสะเทือนแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาชมรอบคันทั้งภายนอกภายในแล้วก็เรื่องของการประกอบวัสดุต่างๆ คุณภาพต่างๆ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันนิดนึงว่าเฮ้ยพอผมลองไปนั่งคันจริงแล้วเนี่ยพอเทียบกับ เอช อาร์ วี ตัวใหม่ที่เพิ่งไปนั่งมาสดๆร้อนๆนะครับเทียบกับคันอื่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee List เขาแจกรถแจกทองแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจรับลุ้นทองร้อยวันรวยเป็นล้าน รวยทุกวันรวยทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่าสองล้านห้าแสนบาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ ไลน์ ซุปเปอร์กาแฟ
และ
Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู All New Haval Jolion Hybrid SUV น้องเล็กไปดูกันเลยครับ นี่คุณผู้ชมหลังจากที่รอคอยกันมานานนะฮะแล้วผมก็โชคดีเหมือนกันนะได้สีเดียวกันกับตัว H6 เลยนะอันนี้คือน่าจะเปรียบเทียบได้เลยแหละเอ้ยว่าพอไปนั่งแล้วเป็นอย่างไรสำหรับคันจริงๆ อันนี้เราอยู่ภายในโรงงานด้วยถือว่าเพิ่งออกจากลายผลิตสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ All New Haval Jolion Hybrid SUV นะครับสำหรับ Dimension ตัวถังคันนี้ถ้าเกิดหลายคนงงว่าเฮ้ยแล้วต่างจาก H6 ยังไง หน้าตาก็คล้ายกัน ต้องบอกว่าเรื่อง Dimension แล้วก็ Position เนี่ยคันเนี่ยเล็กกว่านะครับ H6 ก็จะเป็นพี่ใหญ่ อันนี้ก็คือแบบน้องเล็กที่เพิ่งเปิดตัว ไซส์ก็จะกระทัดรัดมากขึ้น นะครับถามว่าในคู่แข่งของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ All New Honda เอช อาร์ วี นะฮะหรือว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Nissan Kicks อะไรประมาณนี้เพราะราคาก็ใกล้เคียงกัน Dimension ก็ใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของความโดดเด่นของ Haval Jolion คันนี้ คือถ้าเกิดเทียบกับรุ่นที่ผมพูดมาทั้งหมด คันนี้โดดเด่นเรื่องอะไร โดดเด่นเรื่อง wheelbase ระยะฐานล้อตั้งแต่ดุมล้อหน้าจนถึงดุมล้อหลังคันนี้ยาวสุด สองพันเจ็ดร้อยมิลลิเมตรหมายความว่าห้องโดยสารน่าจะนั่งสะดวกสบายพอสมควรเลย เดี๋ยวไปลองนั่งให้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของความกว้าง เนี่ยความกว้างเนี่ยอันนี้ก็ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ความยาวตัวถังโดยรวมเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ยาวที่สุดนั่นเอง นะฮะดีไซน์ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ผมเชื่อว่าจัดเต็มแน่ๆสำหรับ Great Wall Motor เนี่ยไม่ทำให้เสียชื่อแน่ๆอยู่แล้ว ทีนี้คุณผู้ชม เรามาดูเรื่องดีไซน์ภาพรวมกันเลยละกันนะครับ ในส่วนของตอนหน้า ฝากระโปรงนะครับ มีเส้นสายแบบนี้ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเดียวกันกับตัว H6 เลยนะ แล้วก็เส้นสายฝากระโปรงยกขึ้นมา ปั๊บและตรงกลางนะฮะก็จะมีเหลี่ยมสันแบบนี้นะครับ หมายความว่าฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีเหลี่ยมสันประมาณ สี่ สี่บาร์สี่เส้น ชุดโคมไฟหน้านี่ผมว่าเป็นจุดเด่นของ Jolion เลยนะครับ เพราะชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ขอบตรงนี้นะ เขาลากยาวมาถึงตรงนี้เลยนะ Daytime Running Light ของรุ่นเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย เนี่ยลงมาตรงเนี้ยถึงนี่เลย ชุดโคมไฟหน้านะฮะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเปิดปิดออโต้แล้วก็ขอบเนี่ยสังเกตภายในจะมีสีน้ำเงิน เพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่เป็นเครื่องไฮบริดนะครับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า กับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดดูแค่ตัวเลขแรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงสุดใน segment ผมบอกเลยว่าระเบิดระเบ้อแน่นอน เพราะว่า H6 เนี่ยสองร้อย กว่าแรงม้า ผมบอกเลยว่า H6 ก็แรง อันเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้ากับตัวถังแบบเนี้ย ไม่ขี้เหร่ นะครับ ในส่วนของชุดโคมไฟนี่เรามาดูกันต่อความสวยงาม นะครับเป็น three lane แบบนี้แล้วก็ขอบเป็นสีน้ำเงินนะ Daytime Running Light ขอบลงมาอย่างนี้ ชื่อเขาคือ แอล อี ดี นี่ Premium Vision งานประกอบอะไรต่างๆดีนะนะครับภายในก็จะเป็นแบบสามมิติแบบเนี้ย detail ดูดีเลยนะครับคือโดยรวมเนี่ยตรงเนี้ยเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูเด่นมากๆนะครับลำดับถัดมาในส่วนของกระจังหน้าอันนี้นะฮะก็เป็นลวดลายแบบสามมิติแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของ Haval เป็นเอกลักษณ์ของ Great Wall Motor นะครับโลโก้ Haval ขนาดใหญ่ นี่พื้นตรงนี้ก็เป็นตัวคาร์บอนนะ ขนาดใหญ่เลย และที่สำคัญมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ในส่วนกระจังหน้านี่ก็จะเป็นพลาสติกลวดลายแบบ เป็นแบบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ขอบตรงนี้จะเป็นแบบ gloss black เงาๆหน่อยนึง air intake ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยของ Jolion เนี่ยเขามีชื่อนะเขาเรียกว่า Star Matrix นะเป็นสีเทาดำ นี่แล้วก็ตรงลาย grid ตรงนี้ก็จะเป็นเงินเงินเนาะส่วนขอบตรงเนี้ยนะฮะก็จะเป็นตัวโครเมียมแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะฮะอันนี้จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะด้านล่างนะไอ้ที่ด้านล่างก็จะเป็นลวดลายสามมิติแบบนี้ นะครับเป็นดำเงาแล้วก็ลิ้นด้านหน้าตรงเนี้ย ครับเอ้ยตรงนี้สวยว่ะ คือลิ้นตรงเนี้ยไม่ใช่สีด้านๆเหมือนพวกรถ เอส ยู วี นะจะเป็นแบบเทาดำๆแล้วก็มี glitter ขอบตรงนี้เป็นโครเมียม อ่ะนี่โดยรวม ลองดูซิดูหน้าเขาเป็นไง เนี่ย segment นี้นะครับ B S U V เนี่ยผมบอกเลยว่าคันเนี้ยค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ยความกว้างเนี่ยคันเนี้ยกว้างที่สุดอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็นี่คือด้านหน้าของเขา ลิ้นด้านหน้าก็ทำงานออกมาได้ค่อนข้างดี การเก็บงานต่างๆ ถือว่าใช้ได้เลย นะครับส่วนเซ็นเซอร์ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยพวกระบบนะฮะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยผมเชื่อว่าจัดเต็มแน่นอนนะ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Lane Centering มีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่อง detail เนี่ยหลักๆ เดี๋ยวรอการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยรวมด้านหน้าประมาณนี้ หล่อนะคือคุณดูดิคันสีแดงก็หล่อแล้วคุณดูตัวถังมาดิ นะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง dimension โดยโดยรวมให้ละกันนะครับสำหรับ Haval Jolion คันนี้นะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิเมตรความกว้างนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรความสูงของตัวรถ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรและระยะฐานล้อที่บอกไปว่า ยาวที่สุดใน segment สองพันเจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับถัดมากันต่อ ล้อเนี่ย อันนี้เป็น first im ผมเหมือนกันนะ เจอในเขาเรียกว่าเจอต่อหน้าต่อตานะฮะเจอในคันจริงครั้งแรกเหมือนกัน ตัวล้อเนี่ยค่อนข้างว้าวเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมล้อขนาด สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็น two-tone diamond cut แบบนี้นะฮะดุมก็เขียน Haval แบบนี้ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อเนาะ การเก็บงานข้างในล่ะ นี่เป็นพลาสติก เฮ้ยเก็บงานใช้ได้นะ เนี่ยคุณดูการเก็บงานภายในโป่งซุ้มล้อดิ ใช้ได้ grip อะไรต่างๆ ก็ดูแน่นหนาดีนะครับโลโก้ เอช อี วี นี่ดีไซน์แบบนี้กรอบโครเมียมตรงนี้เป็นสีแบบโครเมียมเหมือนกันและขอบเป็นสีน้ำเงิน นะครับเสา A สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จุดติดตั้งจะอยู่ที่ประตู หมายความว่าตรงเนี้ยเพิ่มทัศนวิสัยของคุณให้มันแบบมันกว้างมากขึ้นนะครับกระจกด้านหน้าประมาณนี้นะฮะมีกล้อง Wide Angle Camera ก็คือพวกระบบพวก Lane Keeping อะไรอย่างเงี้ยแหละ นะครับแล้วก็กรอบหน้าต่างเป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะฮะ rack rack อันนี้เป็นสีเงินนะฮะเป็นสีเงินมีมาให้หลังคาเป็น panoramic sunroof แบบนี้ แต่ยังไม่ได้เต็มหลังคาแบบเต็มทั้งหมดนะ ก็จะมาสุดประมาณแบบกลางห้องโดยสารประมาณนี้ นะครับอันนี้คือด้านข้างเดี๋ยวผมถอยให้ดู เฮ้ย ใหญ่นะ คือดูเผินๆเนี่ยนะฮะ เกือบจะเท่า H6 แล้วอะนะฮะ แล้วก็กรอบที่เป็นโครเมียมตรงประตูเนี่ยตกแต่งเสริมมาเขียนว่า Haval นี่ ดูดี Haval นะฮะ มือจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถเป็น keyless นะฮะ หมายความว่าพกกุญแจแล้วปลดล็อกหรือล็อกรถได้ นี่คุณดูเปิด Blind Spot ติดเพื่อเช็คการทำงาน อ่ะคุณดูภายใน โคตรหรูเลยคุณดูดิ เดี๋ยวพาไปดูอดใจรอนิดนึง อื้อหือหรูหราหรูหรานะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู อดใจรอแป๊บหนึ่งหรูใช้ได้แล้วคุณดูงานปิดประตู คุณฟังเสียงปิดประตูนะ โคตรแน่นเลย คุณดูงานประกอบดิ ใช้ได้ใช้ได้ไม่กอกแกก อ่ะ ประตูหลังล่ะ ใช้ได้นะครับ ที่สำคัญเลย wheelbase ด้านหลังผมว่าใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโป่งซุ้มล้อด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เป็นล้อแบบ two-tone diamond แล้วก็มีตัวดิสเบรกเหมือนกัน ล้อขนาด สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็การเก็บงานในโป่งซุ้มล้อ พลาสติก สีเงานะฮะ เนี่ยคุณดูการเก็บงานดิ ไม่ปล่อยให้เปลือยนะ ถือว่าทำได้ใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้โป่งตีออกมาประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวโครเมียมเนี่ยลากมาถึงตรงนี้เลย ในส่วนของเสาอากาศเป็น shark fin สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็เฮ้ยอันนี้สวย ตัวสปอยเลอร์ที่ติดมาให้จากโรงงานเนี่ย ติดมาแบบนี้เลยนะ จะมีรูนะฮะเขาเรียกว่าเหมือน Air Flow อะวิ่งมาเร็วๆนะลมก็จะลงลอดนะฮะเรื่องหลัก Aerodynamic เนี่ยอันนี้ผมไม่กล้า confirm แต่ผมว่าเอ้ยมันก็สวยดีเนี่ยมันมีช่องเจาะให้นะครับตรงนี้สีเดียวกันกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะครับช่องเจาะเนาะแล้วก็ไฟเบรกหน่วยที่สามกระจกหลังนะฮะไล่ฝ้ามีมาครบนะใบปัดน้ำฝนของ Bosch ด้วย ใบปัดน้ำฝนแบบเขาเรียกว่าเป็น twin blade อะเป็นก้านที่เป็นแบบ blade อย่างเงี้ยอันนี้ใช้ดีนะครับกรอบด้านล่างตรงนี้เป็นยางสีดำนะครับชุดโคมไฟท้ายอันนี้เอกลักษณ์คล้ายๆกับชุดโคมไฟหน้าคุณผู้ชมก็จะเป็นดีไซน์แบบตัว L อย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณดู detail ภายในดิ แอล อี ดี Vision เห็นป่ะเนี่ยดู detail ดิเป็นสามมิติอย่างเงี้ยหล่อเลยนะฮะและตัวนี้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ ใช้ได้ใช้ได้นะครับอ่าด้านด้านหลังฝากระโปรงด้านท้ายนะฮะฝาท้ายตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Haval ขนาดใหญ่ กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้โลโก้ Great Wall Motor เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ หกจุดสามสาม นะครับ อันนี้ด้านหลังตรง นี่ Jolion ก็จะแบบดูกระทัดรัดแล้วก็ดู tough tough นิดนึง คันนี้เปิดตัวตลาดแตกแน่นอน ผมการันตีเลยนะฮะ ถ้าราคาแบบตามที่คิดไว้นะ นี่นะฮะ ชื่อ Jolion เอช อี วี สิ่งที่ผมบอกเลยว่ามันทำให้รถเนี่ยดูหรูมาก diffuser ด้านล่าง ไม่ใช่ดำด้านนะครับไม่ใช่ดำเงา จะเป็นแบบเทาๆ แล้วมีแบบความเงาๆแบบเนี้ย อันนี้ดูหรูมากนะขอบก็จะเป็นโครเมียม และดู diffuser ด้านท้าย โอ้โห นี่นี่มีไฟแบบ เอฟ วัน ด้วย นะ กรอบตรงนี้เป็นสีดำเงา ใช้ได้ว่ะ รอราคาจริงๆ คือถ้าเกิดราคาตัวท็อปเนี่ย ไม่เกินล้านหนึ่งผมว่ากระตุ้นตลาด B SUV แน่ๆ นะ เอช อาร์ วี ตัวใหม่ที่บอกว่าโหหลายคนรอคอยมาสะเทือนเหมือนกันนะ อ่ะ เรามาดู trunk ด้านหลังกัน เปิดขึ้นมานะครับ แบบนี้โหใช้ได้ว่ะ เปิดขึ้นมาอันนี้ยังไม่ได้มีระบบไฟฟ้านะ ยังไม่ได้แบบปุ่มกดแล้วลงไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ แบบนี้แล้วก็เปิดขึ้นมาโช้คก็ตาม standard ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็ก แล้วก็ห้องห้องโดยสารด้านหลังเนี่ย ดูการเก็บงานพลาสติก เปิดขึ้นมานี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวชุดปะนะฮะ ชุดปะยางฉุกเฉิน แผงฉุกเฉินต่างๆ ตัวหูลาก ก็คือพื้นก็จะยกมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จริงๆเขาจะมีม่าน ม่านติดตั้งมาบังตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะ เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดู อันนี้คือโดยรวม อ่ะ เราลองเปิดด้านหลังให้ดูซิ เดี๋ยวเราไปนั่งในลำดับถัดไปนะ อ่ะ โอ้โห นี่ดูเบาะพับอย่างนี้ อันนี้ first im เหมือนกัน อ่ะ นี่ อ่ะ คุณดู ถ้าเกิดคุณนะฮะ พับตัวเบาะโดยสารแถวสองเรียบไปอย่างนี้ อาจจะไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะจะมียกยกมานิดนึงนะครับ เรื่องของห้องโดยสารตรงเนี้ยความจุได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ลิตรเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้มีไฟส่องสว่างจริงๆ มันต้องเปิดไฟเปิดนะ แต่แค่ตอนเนี้ยรถเพิ่งออกจากลายผลิต เรื่องของระบบไฟอาจจะแบบยังเปิดให้ได้ไม่เต็มระบบใช้ได้นะ คุณดูดิ อ่าแล้วเวลาลองปิดคุณลองฟังเสียงฝาท้าย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เสียงดีว่ะ คุณลองฟังเสียงนะ สวยนะ แต่คือแบบมันน่าจะดำง่ายนิดนึงอ่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อนะครับ ในส่วนภายในคุณลองฟังเสียงประตูอีกทีนึง ผมว่าเสียงดีอ่ะ โคตรแน่นเลยนะครับ เปิดประตูขึ้นมานี่ ด้านบนเรามาสัมผัสไปพร้อมกันเลย วัสดุ อันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป แต่เดินตะเข็บ เป็นตะเข็บปลอม อันนี้พลาสติกขึ้นรูปนะ ยังไม่ใช่กึ่งนุ่มนะ แล้วขอบตรงนี้เป็นสี rose gold ตรงนี้เป็นกราฟิกทำลวดลายแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนึงนะ แต่เป็นพลาสติก มือจับนะฮะ ดีไซน์แบบนี้ อันนี้ tweeter แน่ๆ อันนี้ที่ปลดล็อกรถนะ ล็อกรถ แล้วก็บริเวณตรงนี้พลาสติกขึ้นรูป ส่วนตรงเนี้ยเป็นเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เป็นให้ความรู้สึกเหมือนผ้า เนี่ย texture อย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะ stitching เป็นสีทอง rose gold เหมือนกัน วางเหรียญได้ไม่หล่นนะครับ แล้วก็กระจกลงไฟฟ้า สี่ บานเป็นแบบ one touch อันนี้ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า แล้วก็ที่พับกระจกนะครับ อันนี้ที่วางขวดต่างๆ เป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะ ส่วนลำโพงอันนี้ หก จุด ไม่ได้มีแบรนด์นะครับ เป็นของ Haval ของเขา แล้วก็บันไดเป็นสีดำๆแบบนี้พลาสติก
นะในส่วนของเบาะนั่งเนี่ย นะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า หก ทิศ คนนั่งต่อหน้าปรับ สี่ ทิศ แล้วก็ภายในห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยจะเป็น two-tone แบบนี้เลย คือเป็นสีเทา stitching สี rose gold นี่สีขาว อันนี้โลโก้ มันจะเป็นสอง texture อย่างเงี้ย เนี่ยคุณผู้ชม คุณดูภายในดิ โคตรผู้ดีเลย โคตรผู้ดีเลยแต่ไม่เหมาะกับผม ผมว่าผมใช้ สาม เดือนดำ <laughs> นะสีอย่างนี้สวยแต่คือแบบดำแน่ๆ โอเค ในส่วนของภายในประมาณนี้ นี่คือมุมมอง เนี่ย ก็จะออกแบบ clean clean นะครับ อ่ะ เรามาดูภายในกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ย เข้ามานั่ง First Im ภายในใช้ได้ว่ะ วัสดุใช้ได้ว่ะ นะครับ คือถ้าเกิดถามว่า เรื่องของรถเนี่ย ดีไซน์ยกมาจากไหน ผมว่ายกมาจาก H หก เลย แล้วก็ มันมีความแบบย่อส่วนลงมานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าดีไซน์มันจะมีความวัยรุ่นกว่า H หก นิดนึงนะ นะ แต่คือ pattern ต่างๆ คือยกมาจาก H หก เลย อย่างแรกนะฮะ ผมขออนุญาตเปิด ประตูแล้วกัน รถเขาเปิดระบบไม่ได้ ร้อน นะฮะ ในส่วนของด้านบนแผงแดชบอร์ด อันนี้กึ่งนุ่ม เดี๋ยวผมขอให้ดูเลยกึ่งนุ่ม นะกึ่งนุ่มทั้งหมด ตรงนี้เป็น rose gold ตรงนี้วัสดุเดียวกันกับประตู เป็นพลาสติกทำลวดลายแบบสามมิติแบบนี้ ส่วนตรงเนี้ย texture เป็นเหมือนผ้า สีขาว สีครีมนะครับ ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ stitching สี rose gold ช่องแอร์นะครับ จอกลางเนี่ย คุณผู้ชม ไม่มี hood นะ <laughs> จอกลางไม่มีกล่องนะ จอกลางเป็นรอยตัวแบบนี้นะ <laughs> โอเค จอนี้นะฮะ ขนาด สิบ สิบสองจุดสาม นิ้วเป็นแบบยาว อันนี้พอดีอันนี้เปิดไม่ได้นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วแบบยาวรองรับ Apple CarPlay ลำโพง หก จุด ทัชสกรีน ผมก็จากที่ดูมานะ จากตัว Present ของเขาเนี่ย ก็เป็นพวก interface ต่างๆ เหมือนตัว Haval H หก แหละนะ แต่เนี่ยก็จะเป็นขนาดแบบนี้ กรอบก็จะเป็นแบบโครเมียม นะครับ ส่วนตรงนี้ Head Up Display ก็จะบ่งบอกเวลาคุณขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ระบบโหมดฟังก์ชันต่างๆ จอดิจิตอลอันนี้เป็นมาตรวัด เจ็ด นิ้ว นะ ดิจิตอลเต็มระบบนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะฮะ ขอบเนี่ย โอ้โห ดูหรูหราว่ะ นะดูไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่ ผมเถื่อนๆ <laughs> ระบบปรับอากาศแยกโซนซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็พวกระบบต่างๆนะ โหมดเนี่ยตัว P นี่ก็คือโหมดจอดอัตโนมัติ ระบบหมุนเวียน เอ ซี ปุ่มต่างๆใช้ได้ว่ะ ปุ่มต่างใช้ได้ว่ะ เกียร์เป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็คุณดูเรื่องงาน texture ดิ นะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมา เปิดขึ้นมาที่วางแก้วเป็นแบบสอง สองขนาด ที่เท้าแขน พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต แบบนี้ กระจกข้างบน ตัดแสงออโต้ มีช่อง ยู เอส บี ไว้ให้ต่อพวกกล้อง นะครับ panoramic sunroof แต่ยังไม่เต็ม นะ เก็บแว่น ที่บังแดด มีกระจกมีไฟ นะครับ มีกระจกมีไฟ อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู อันนี้คือผมนั่ง Haval Jolion เฮ้ย แม่งใหญ่ว่ะ สีขาวมันทำให้ดูโปร่ง แต่บอกเลยว่าดำง่ายแน่ๆ โอเค เราไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อ นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะ เอาจริง อ่ะ คุณดูห้องโดยสารตอนหลัง ประตูเหมือนกัน นะครับเป็นวัสดุพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็ตรงเนี้ย texture เดียวกันทั้งหมดตัวเบาะ ค้างนะจ๊ะ ไม่ลงกระแทกนะจ๊ะ นะฮะแล้วด้านหลังมีอะไรให้บ้าง ช่องแอร์สองจุด ยู เอส บี สองจุด อ่ะผมลองนั่งให้ดู ไวๆหน่อยหนึ่งนะ เวลาจะหมดแล้ว อ่ะนี่ เฮ้ย คุณดู legroom คุณดูทัศนวิสัยต่างๆ อันนี้มุมมองจากตอนหลัง อ่านี่ โปร่งมากกระจกใหญ่ legroom เหลือเยอะ headroom เหลือเยอะแต่ข้อสังเกตที่ผมพบคือรู้สึกว่าเบาะหลัง มันเตี้ยกับเบาะตอนหน้ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันมันอึดอัดไปนิดนึง ถ้าเป็นพวกนิสสันพวกอะไรเงี้ยนะฮะเบาะหลังก็จะเป็น theater seat คือมันจะสูงกว่าตอนหน้ามันจะทำให้เราแบบไม่อึดอัดแต่คันเนี้ยอ่ะคุณดูดิเนี่ย เห็นป่ะ ผมนั่งเนี่ยรู้สึกว่าเบาะหน้ามันสูงกว่า แล้วมันจะจมๆนิดนึงแต่ก็ว่ากันไปบางคนอาจจะไม่มีปัญหาแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันถ้าเบาะมันสูงกว่าเนี้ยจะดีกว่านี้นะครับโอเค ผมลองดูสิ เบาะหลังเป็นไง พับได้พับได้กี่ step ปรับเอนไม่ได้นะครับพับได้แต่ปรับเอนไม่ได้แต่ดีไซน์อย่างเงี้ยเป็นสอง texture อย่างเงี้ย สวยดูทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งมาก เนี่ยมุมเนี่ยผมว่าดูหรูมากเลยคุณดูดิ ตลาดแตกแน่คุณผู้ชมถ้าราคาดีนะ อ่ะเปิดเรื่อง ฝากระโปรงให้ดู งานเก็บอะไรงานเก็บงานต่างๆเลยโคตรดีเลยอ่ะ อืม อ่ะทีนี้เรามาลุ้นกันว่าฝากระโปรงมีโช้คหรือเปล่า แล้วตามราคาผมว่าน่าจะไม่มี อ่าในส่วนของฝากระโปรงนะครับการเก็บงานต่างๆ ใช้ได้ว่ะคุณดูการพ่นสีข้างในดิแล้วคุณดูการ ติดนะแผ่นกันความร้อนตัวโช้คจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ก็จะมีเรื่องของสายไฟสีส้มนะฮะสายไฟแรงดันสูงที่ค่อนข้างอันตรายก็ระมัดระวังนิดนึงในส่วนของ Haval Jolion คันนี้นะครับก็จะมีขุมพลังเดียวก็คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะเทอร์โบกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยแรงบิดสูงสุดสามร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรนะครับเกียร์เป็นแบบ ดี เอช ที ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ คันนี้รองรับน้ำมันสูงสุดที่ อี ยี่สิบ คุณคิดดูแล้วกันว่า segment นี้นะครับ เอช อาร์ วี ตัวใหม่นี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าม้านะครับรุ่นอื่นๆก็จะอยู่ร้อยต้นๆแต่คันเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบม้า เดี๋ยวถ้ามีคิวทดสอบเดี๋ยวลองให้ดูแน่ๆ ไม่พลาดไม่พลาดนะครับอันนี้มีเหล็กค้ำด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ว่ะ นะครับส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัวท็อปจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้ว Adaptive Cruise นะฮะ Lane Keeping ระบบแจ้งเตือนระบบช่วยเบรกระบบถอยจอดออโต้สามรูปแบบนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะครบอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าราคาเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกว่าไม่น่าไม่น่าถึงล้านหนึ่งกว่าๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับ เอช หก ตัวเริ่มต้น โอเค คุณลองฟังเสียงปิดฝากระโปรงนะ ไม่ก๊อกแก๊กนะ แน่นใช้ได้เลย หลักๆโดยรวมประมาณนี้ อันนี้มาไวๆ เพราะว่ามีระยะเวลาในการถ่ายนะครับ มีระยะเวลาจำกัด เดี๋ยวถ้าเกิดมีคิวทดสอบเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเจาะลึกให้ดูอีกทีนึง หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ Haval Jolion นะครับ หรือจะเรียกว่า All New Haval Jolion ก็ได้ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่งเปิดตัวในตลาดโลกที่ประเทศจีน เมื่อช่วงมกราต้นปีที่ผ่านมาเองนะฮะเขาเรียกว่าสร้างยอดขายที่ประเทศจีนได้อย่างถล่มทลายเลย วัยรุ่นชาวจีนเนี่ยนิยมมากๆ และตอนนี้มาผลิตที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แต่วันที่มาถ่ายยังไม่ทราบราคานะครับ ลองมาทายกันซิว่าจะทำตลาดกี่รุ่นนะ ถ้าถามผมตามสไตล์ Great Wall Motor น่าจะมี สอง รุ่น ตัวเริ่มกับตัวท็อปสุดนะ ตัวท็อปสุดเนี่ยผมก็คาดว่าไม่น่าจะไปแตะ H6 ตัวเริ่มต้น H6 ตัวเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหนึ่งสี่เก้า นะ คันนี้ผมตีให้เลยว่าไม่น่าเกิน หนึ่งหนึ่ง นะ คุณคิดเห็นยังไงบ้าง ถ้าถามผมผมว่าเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายที่สุดใน segment นั่งสบายกว่า เอช อาร์ วี นั่งสบายกว่า Corolla Cross ซี เอ็กซ์ สามสิบ Kicks แต่ข้อข้อสังเกตที่ผมพบคือเบาะมันเตี้ยไปนิดนึง มันดูจมๆ มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าถ้านั่งนานๆอาจจะเมา และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองขับ ถ้าได้ทดลองขับแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ช่วงลงช่วงล่างเป็นอย่างไร เดี๋ยวมา พี โอ วี ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบกำลังรอคอย Haval Jolion วันนี้ Cokey P ก็อยู่กับ Haval Jolion แล้วนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย หวังว่าจะถูกถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ